สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealthy Rich Channel วันนี้เล็กจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการทำให้สะระแหน่สวยนะคะ สีเขียวงามแล้วก็ใบตรงปลายไม่หงิกงอนะคะ ท่านผู้ชมเคยเจอไหมหลาย ๆ ท่านปลูกสะระแหน่นะคะ คือใบตรงกลางตรงยอดมันเนี่ยมันจะหงิกนะคะ มันจะหงิกเดี๋ยว มันจะไหม้ด้วยนะท่านผู้ชมนี่ไง เล็กเอาให้ดูนะคะ มันยังเหลืออยู่บางส่วนเนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะ เกิดจากอะไรเราก็ไม่ทราบแน่นะคะ นี่ไงเจอแล้วค่ะท่านผู้ชมมีเพลี้ยมีหนอนนะคะ มีเพลี้ยนะ เนี่ยมันจะมาแบบว่าอยู่ใต้ใบนะคะ ตรงนี้ขนาดสะระแหน่นะ มีกลิ่นฉุนยังเจอเลยค่ะ แต่ว่าปัญหานี้เราไม่ซีเรียสนะคะ ก็คือมันมีวิธีแก้ที่เราบำรุงสะระแหน่ให้สวยนะคะ ให้สวยได้สะระแหน่ชอบตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวเล็กให้ดูภาพรวมๆนะสะระแหน่อันนี้ปลูกอยู่เล็กปลูกไว้ในเนี่ยค่ะยางรถยนต์ความจริงแล้วมันสวยกว่านี้อีกค่ะท่านผู้ชมก็คือตรงนี้นะมันจะเต็มแล้วก็คือแบบว่าใหญ่ประมาณนี้เลยนะคะ ยอดอะคือขึ้นบานเต็มนี่เลย แต่ตอนนั้นอะ
ชมดูนะคะ
เล็กไม่มีเวลาถ่าย เล็กไม่มีเวลาถ่ายให้ท่านผู้ชมดู เพราะว่าคือช่วงที่สวยๆแล้วก็แบบไปปลูกอย่างอื่นนะคะ พอกลับมาดูอีกที คือมันเป็นแบบนี้แล้ว <laughs> เป็นแบบนี้เกิดจากอะไรคะท่านผู้ชมเล็บกับไก่ทุกวัน
คือเล็กลบ
ก็คือไก่เวลาที่ฟักไข่ เวลาออกมาจากไข่ที่ฟักอะค่ะ จากรังน่ะ ไก่ก็จะชอบมาเขี่ยแบบร้อนหรืออะไรก็ตามมาออกกำลังกายอะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมเล็กสังเกตพฤติกรรมไก่นะคะ ก็จะชอบมานอนแบบ คือยางรถยนต์อะไรที่เล็กปลูกอะคือจะมานอนเนี่ยเห็นไหมมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ แต่จริงๆแล้วสูตรนี้เล็กทำคือมันสวยจริงๆค่ะท่านผู้ชมเล็กก็เลยเอามาแบ่งปัน แล้วสูตรนี้เล็กไม่ได้คิดเองนะคะ ก็คือแม่เล็กนั่นเอง คือขอชมแม่หน่อยนะ <laughs> จริงๆค่ะเล็กกล้าพูดเลยคือแม่เล็กเป็นคนที่ปลูกอะไรก็งาม ปลูกอะไรก็งามจริงๆ คือถ้าแบบคือถ้าใครยืมมือแม่บางทีเล็กยังอยากยืมมือแม่เลยนะ คือตั้งแต่เด็กมาแล้วค่ะ แม่จะปลูกงามมากแล้วก็คุณยายของเล็กอ่ะก็ปลูกผักงามมาก สมัยก่อนแม่เล่าให้ฟังแต่เล็กไม่ได้เจอยายนะคะ เล็กไม่เห็นยาย แม่บอกว่าแบบสมัยก่อนนะตากับยายปลูกแบบปลูกอะไรแบบมีคือ <laughs> โอเคโอเค ทีนี้ คือตากับยายอ่ะเป็นคนที่ปลูก คือผลไม้ปลูกอะไรแบบจนได้แจกอะค่ะท่านผู้ชมสมัยก่อนเนาะที่มีอะไรก็จะแบ่งกันเลยอะค่ะแบ่งกันเนาะเล็กชอบนะอย่างนั้นนะเล็กชอบแบบคนโบราณมีน้ำใจดีเอื้อเฟื้อนะจะแบ่งกันบางทีแม่ต้อง <laughs> แบบบางทีจนได้ร้องไห้คือเอาพวกถั่วฝักยาวข้าวโพด มะม่วงอะไรอย่างงี้มันเยอะใช่ไหมสมัยก่อนเขาจะเอาไปวางไว้ที่ทางสามแพร่งอะค่ะไม่ใช่แบบให้ผีให้อะไรนะให้คนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาจะรู้กันนะคะว่าของมันเยอะเอามาวางไว้แล้วก็มีคนเอาไปนะสมัยโบราณแม่เล่าให้ฟังนะคะอย่างนั้นจริงๆแล้วตกมาที่พ่อกับแม่เล็กก็ปลูกงามจริงๆพ่อก็แบบว่าขยันรดอะไรใช่ไหมแม่นี่ปลูกอะไรงามหมดแล้วก็มะม่วงทองดำอะไรต่างๆที่แม่ปลูกคือมันดกนะเล็กเล่าให้ฟังอันนี้ก็คือเกริ่นมานี่คือจะบอกว่าสูตรนี้แม่บอกเล็กว่าสะระแหน่ชอบตัวนี้นั่นก็คือเดี๋ยวก่อนจะไปรดด้วยตัวนี้นะคะให้ท่านผู้ชมนะเด็ดยอดก่อนนะ จริงๆอ่ะสะระแหน่เอาไป ปั่นนะคะท่านผู้ชมเอาไปปั่นนะหายใจโล่งนะคะใครที่แน่นๆน่ะมันบำรุงหลายอย่างนะสรรพคุณนะคะ นี่พวกยอดมันนะคะก็เด็ดออกก่อนนะวิธีการดูแล เนี่ยค่ะ แล้วก็คือตอนนี้เล็กยังไม่ได้เอาไปขยายนะเล็กขอพูดอีกนิดนึงนะคะท่านผู้ชมอย่าเพิ่ง บอกว่าแบบว่าเล็กแบบขออธิบายไงเพราะว่าเล็กอยากบอกให้มันจบในนี้เลยเรื่องสะระแหน่ก็คืออย่างยอดอย่างเงี้ยนะคะยอดอ่อนๆเนี่ยสามารถเอาไป ปักชำได้เลยค่ะแล้ววิธีการคือติดทุกยอดอย่างน้อย 99% เลยนะคะคือวิธีการทำยังไงก็คือว่า ให้เอาไปปักชำที่ดินที่เราเตรียมไว้ดินอะไรก็ได้ดินปลูกดินอะไรที่ซื้อมานะคะแล้ว ก็ให้เอาไว้ในร่มค่ะไว้ในร่มนะคะไม่ใช่ร่มรำไรนะห้ามโดนแดดเอาไว้ในร่มก่อนนะคะท่านผู้ชมรดน้ำถ้าน้ำมันแฉะมากก็รดครั้งเดียวเช้านะคะรดน้ำตอนเช้าดีที่สุดนะแล้วก็นั่นแหละเอาไว้ประมาณ7วันได้นะคะท่านผู้ชมมันจะติดทุกยอดเลยห้ามโดนแดดนะหลังจากนั้นเราค่อยๆเคลื่อนย้ายออกไปที่แดดรำไรนะวิธีการปักชำสะระแหน่ง่ายมากค่ะเล็กลองมาแล้วนะคือติดทุกยอดนะคะซื้อมาจากตลาดทำได้เลยทีนี้มาเข้าเรื่องเลยว่าสะระแหน่ชอบอะไร น้ำนี่ค่ะท่านผู้ชมน้ำที่เห็นนี้ก็คือ เป็นน้ำล้างปลานั่นเองค่ะท่านผู้ชมปลาสดนะคะที่เราซื้อมาจากตลาดนะไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลานิลปลาเนื้ออ่อนอะไรก็ตามที่เขาทำแล้วอ่ะทำก็คือขอดเกล็ดแล้วอะไรอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมแล้วก็แร่อะไรเรียบร้อยใช่ไหมแล้วก่อนทำกับข้าวเราเอามาล้างนะคะน้ำ1น้ำ2น้ำ3น้ำล้างนะเก็บไว้เลยนะคะเขาเรียกว่าน้ำเลือดปลาน้ำคาวปลาอะไรต่างๆนะคะเนี่ยแหละตัวนี้แหละสะระแหน่ชอบของคาวแม่บอกนะคะ ก็คือเอามารดสะระแหน่นี้เลยค่ะท่านผู้ชมคือปุ๋ยคอกยังสู้ไม่ได้เดี๋ยวเล็กทำให้ดูเลย นี่นะคะ เลือดปลาขี้ปลาพุงปลา อยู่ในนี้ค่ะ ความคาวของปลาก็อยู่ในนี้แหละ นี่แหละ ท่านผู้ชมนี่ไง สูตรเคล็ดลับนี้เองนะคะ ที่แม่บอกเลยว่าสะระแหน่ชอบมาก แล้วสะระแหน่เราก็จะเขียวสวย แล้วก็ไม่มีโรคมารบกวนนะคะ พวก ยอดที่ไม่ไหม้เอ่ยนะคะ นั่นแสดงว่า มีแมลงมารบกวน ข้อที่1ข้อที่2คือดินเราใส่แกลบเยอะเกินไปแย่งไนโตรเจนแล้วใบเหลืองนะคะ หรือ ว่าดินร่วนไม่มีมีแต่พวกแกลบดำอย่างเดียวมันไม่มีธาตุอาหารนะคะ เนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะ เห็นไหมจริงๆมันงามมากนะคะท่านผู้ชมถ้าไก่มันไม่กวนนะ อันนี้เป็นเคล็ดลับดีๆที่เล็กนำมาบอกนะ ค่ะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็ เม้นถามมาได้นะคะสำหรับสูตรนี้มาบอกแบบสั้นๆไปแล้ว <laughs> ขนาดสั้นๆนะ ก็เล็กอยากอธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะคะ จะได้ปลูกผักแบบว่า กินเองแบบอินทรีย์แบบปลอดภัยนะคะ <laughs> เกิดจากความหวังดีล้วนๆ คือจริงๆแล้วไม่คือเล็กถ้าแบบว่าอยู่คนเดียวหรืออะไรเล็กจะไม่พูดนะ อันนี้คือการอธิบาย <laughs> เล็กก็จะพูดเยอะนิดนึงนะคะ ก็เป็นคนอย่างนี้แหละ นะอย่าลืมนะน้ำคาวปลานั่นเองน้ำล้างปลานะคะท่านผู้ชมเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ห้ามทิ้งห้ามทิ้งโดยเด็ดขาดนะคะ ห้ามทิ้งนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่มีอะไรเล็กมาทักทายอย่าลืมกดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เล็กด้วยนะคะ กินกล้วยตาก บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ